แม่สวัสดีครับ พี่ฟุกสวัสดีครับเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ
เออ มึงไปไหนมาเนี่ย
อ๋อ ไปเที่ยวมาครับ
อะไรเนี่ย เฮ้ย อะไร ไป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 แล้วไปแล้ว อะไรอีกเนี่ย อะไรกันวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เบนมึงเป็นอะไรมึงเนี่ย
มดเต็มห้องน้ำเลย
นี่มดมาเหรอเนี่ย โอ้แค่มดเนี่ยนะพี่
โอ้โหแค่มดตัวนิดเดียวเนี่ย
โอ้โห
กลัว
กลัว
มันเยอะเลยขนาดนั้น
มดดำ
โอ้โห
มันเยอะเลยขนาดนั้นตกใจตามไปหมดแล้วเนี่ย
มดดำโอ้โหมันไต่เยอะแยะเลยอะ
ตกลงมึงกลัวอะไร
มดมดเต็มห้องน้ำเลยแม่
โอ้โหไอ้เบสมึงกลัวมด
ใช่
ทำไมไม่บอกกู
โอ้ยบอกไม่ทันคนมันกลัว
นี่มึงเอานี่ไปใช้ควันตั้มผลิตภัณฑ์เหยื่อกำจัดมด
ควอนตัมเป็นเหยื่อสำเร็จรูปในรูปแบบเจลพร้อมใช้งาน เพียงแค่หยดตามทางเดินที่พบมด ใช้งานง่าย สะดวก ไม่มีการฟุ้งกระจายของสารเคมีสามารถใช้ในห้องนอนได้เพราะไม่มีกลิ่นรบกวน
มี
เป็นการกำจัดที่ต้นตอ ตัวน้ำยามีลักษณะใสคล้ายน้ำหวาน และน้ำเชื่อมที่มดชอบ มดจะนำน้ำหวานกลับรัง ซึ่งเป็นการช่วยกำจัดต้นตอของมดที่รัง ใช้เพียงหนึ่งหยดต่อหนึ่งตารางเมตร เพื่อประสิทธิภาพที่ดีควรหยดหลาย ๆ จุดห่างกันประมาณหนึ่งเมตรนะ
มดตัวแค่นี้มึงก็กลัวหลายเพชรเออวิ่งหนีกันทั้งบ้านโอ้โถกูก็ตกใจกูจะให้เอ็มหยอดยาไบไบเบอร์ไบตั้งเนี่ยถ้ามึงหยดเดียวนะมดไม่มีแล้วไปหมดเกลี้ยงไอเอ็มหยดไปตรงนี้เลยเนี่ยเอ็มเนี่ย
อันนี้นะแม่
ใช่ใช่เนี่ยรูนี้ด้วยลูกนี่
แม่แล้วมันจะหายไปเหรอเนี่ย
มันหนีไปหมดเลยมันอยู่ไม่ได้แหมพวกมึงก็โวยวายกันไม่บอกกูแต่แรกกูจะเอาคนตั้งเอามาหยดให้มึงแต่แรกก็จบแล้วเนี่ยมึงก็บ้าบอกลัวมดบ้าไปเลย